สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องบริหารเข่าไฟฟ้า Knee Massager นะครับ เหมาะกับทั้งผู้ที่มีอาการเข่าเสื่อม เข่าติด บาดเจ็บบริเวณเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อในเข่าครับ ผู้ที่มีอาการเข่าดังกรอบแกรบจากการเสียดสี หรือผู้ที่เป็น เอส แอล อี หรือพุ่มพวงนะครับ หรือข้ออักเสบจากเกาต์ที่มีภาวะยูริกสูง ได้ทั้งผู้มีอาการเข่าบวมจากรูมาตอยด์อีกด้วยครับ มาดูที่สเปคของเครื่องครับ ให้กำลังไฟถึง สิบ วัตต์นะครับ และแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ทำให้ใช้งานได้ต่อเนื่อง สิบถึงสิบห้า เซตเลย หรืออยู่ได้ สามถึงห้า วันเลยครับ ด้านในนะครับ ตำแหน่งนี้จะเป็นเลเซอร์ สาม หลอดนะครับ เห็นไหมเอ่ย แล้ววงรอบๆเนี่ยอีก สิบเอ็ด หลอด จะเป็นอินฟราเรดครับ ให้คลื่นที่ขนาด หกร้อยสิบห้าถึงหกร้อยห้าสิบ นาโนเมตร ที่จะส่งคลื่นลึกลงสู่ข้อเข่า และมีระบบสั่นด้วยความถี่สูง ยังมีระบบอุ่นที่สามารถปรับได้ถึง สาม ระดับด้วยกันด้วยครับ เอมาดูที่วิธีการการใช้งานกันเลยนะครับ หน้าจอของตัวเครื่องเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับ ระบบสัมผัสใช้งานง่ายมาก มีแค่ สาม ปุ่มเท่านั้นเลยครับ เริ่มต้นนะครับ กดที่ปุ่ม power ค้างไว้เป็นการเปิดเครื่องครับ เขาจะเริ่มที่ระดับ heating หรือโหมดอุ่นเนี่ยอยู่ที่ระดับ low รูปควันนี้เองครับ กดหนึ่งครั้งปรับไปอยู่ที่ medium คือกลาง อีกหนึ่งครั้งไป high แล้วก็กดอีกครั้งที่เลือกที่จะปิดการฟังก์ชันของโหมดอุ่นได้เช่นกันครับ ผมเปิดกลับขึ้นมานะครับ มาปุ่มนี้ครับ เป็นโหมดสั่นครับ เขาจะอยู่ที่ระดับ auto อยู่แล้ว กดหนึ่งครั้งไป low กดอีกหนึ่งครั้งไป high สั่นแรงขึ้น แนะนำว่าใช้ที่โหมด auto ได้เลย อ่ะ อันนี้กดหนึ่งครั้งเราก็เลือกปิดระบบสั่นได้นะครับ ผมเปิดกลับขึ้นมา แนะนำใช้ที่โหมดนี้ครับ จะสั่นกำลังดี แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายดีมากๆเลยครับ มาที่ปุ่ม power ครับ การกดแบบสั้นจะเป็นการเลือกเปิดปิดโหมดเลเซอร์และอินฟราเรดครับ ลองดูนะครับ หนึ่งครั้งปิดเลเซอร์ หนึ่งครั้งปิดอินฟราเรด หรือต้องการจะปิดทั้งสองโหมด ใช้เฉพาะโหมดสั่นอย่างเดียว ก็สามารถทำได้เช่นกัน กดอีกหนึ่งครั้งก็เปิดเป็นการเปิดกลับขึ้นมาครับ พอจะจบการทำงาน เราก็กดปิดเครื่องก่อนได้เช่นกัน โดยการกดปุ่ม power ค้างไว้ แนะนำว่าต่อครั้งเนี่ยไม่ต้องกดปิดครับ ให้เขาตัดไปเอง เขาจะตัดอัตโนมัติที่ สิบ นาที หนึ่งข้างเนี่ยเราใช้ หนึ่งถึงสอง เซตได้ต่อวัน อาจจะแบ่งเป็นเช้าเย็นได้เลยนะครับ